ศิลปนิพนธ์แนวอนุรักษ์ชุด ฟ้อนลาวสูงลาย กรณีศึกษา โรงเรียนศิลปะแห่งชาติลาว นครหลวงเวียงจันทร์ นำเสนอโดย นางสาวอดิลักษณ์ อามาตย์ นางสาวรัตติยา กั้วมาลา นายปัญญา พรมโคตร นายปราโมทย์ ศรีแก้ว และนายวีระชัย บุญวงศ์ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์พรสวรรค์ พรดอนก่อ และอาจารย์อนุสรณ์ วรรณะ อาจารย์ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์เสริมสุข ทองทวี อาจารย์สอนแขนงชนชาติชนเผ่า โรงเรียนศิลปะแห่งชาติลาว นครหลวงเวียงจันทร์ ลาวสูง หมายถึงชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขาสูง เช่น ชาวม้ง เย้า มูเซอ ผู้น้อย และชาวเขาเผ่าต่างๆ ส่วนมากอาศัยอยู่ในเขตภาคเหนือของลาว เช่น แขวงหลวงพระบาง แขวงเชียงขวาง และตามแนวตะเข็บชายแดนภาคเหนือของลาว กิจกรรมของงานเล่นบุญกินเจียงที่สำคัญมากที่สุดคือ การโยนหมากบานหรือลูกบอล และการเป่าแคนม้ง เป็นการให้หนุ่มสาวได้มาร่วมสนุกสนาน ได้พบปะคนรักและเพื่อนฝูง ฟ้อนลาวสูงลาย ทางกองศิลปากรแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการละเล่นในบุญประเพณีของเผ่าม้ง จึงได้นำเอาการละเล่นมาประดิษฐ์เป็นชุดการแสดง โดยท่านประเสริฐศรีชานนท์ เป็นผู้ประพันธ์ดนตรีและท่าฟ้อน ออกเผยแพร่ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และแม่มาลีมณีวรรณ ได้นำมาถ่ายทอดบทฟ้อนให้กับนักเรียนโรงเรียนศิลปะแห่งชาติลาว นครหลวงเวียงจันทร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดนตรีที่ใช้ประกอบในการแสดง ใช้วงดนตรีพื้นบ้านของลาว โดยนำเครื่องดนตรีสากลเข้ามาร่วมประกอบการบรรเลง คณะผู้วิจัยได้เล็งเห็นความสำคัญของการแสดงชุดฟ้อนลาวสูงลาย เป็นการแสดงที่มีความสนุกสนานของชนเผ่าลาวสูง ที่มีเอกลักษณ์การแต่งกายและประเพณีงานบุญที่โดดเด่น นิยมเล่นกันเพียงแค่ในชนเผ่าลาวม้งเท่านั้น พิธีกรรมและการละเล่นนี้ได้สืบทอดกันมาแต่โบราณกาล จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวลาวสูง ทำให้คนลาวและชาวต่างชาติได้รู้ ได้เห็นถึงแบบแผนการดำรงชีวิต วัฒนธรรมผ่านงานบุญประจำปี จึงมีความสนใจและต้องการนำเอาวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศลาว มาเผยแพร่และอนุรักษ์สู่ชนรุ่นหลังได้รู้จักศิลปะวัฒนธรรมของการแสดงชุดนี้สืบไป